นี่เลย
แกะให้หน่อยแกะ
สวัสดีครับวันนี้วันวันนี้มาลองเครื่องเครื่องคั้นน้ำอ้อยใหม่นะครับซื้อมาใหม่
ไม่แซลมอนไม่กูหันเป็นไหม
เราจะใส่อะไร
เลยนะครับเปิด
ผีหลอกวิญญาณหลอน
ซิงนะครับในรุ่น x1 นะครับ
ผีหลอกวิญญาณหลอน
ก็เลยจะมาคั้นครั้งแรกเลยนะให้พ่อได้ชิมก่อนนะครับ
ผีหลอกวิญญาณหลอน
นี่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 
ยายความ
เดี๋ยวให้พ่อเขาชิมก่อนเลย
ประเทศที่ล้าง
รอบแรก
ผีหลอกวิญญาณหลอน
ประเดิมนะครับ
แล้วมันก็มาเลยหันให้ มา
ชิ้นใหญ่ๆหนาๆหน่อยนะ
แซ่เลย จะหันได้ไหม
อ้อยทั้งหมดประมาณสี่กิโลนะครับ
ขาชิ้นใหญ่ๆนะนะ หันน่ะ
น้ำยังไม่ใช่
มีของหันใช่ไหม
น้ำแข็งใส่
มีของหัน
น้ำตามีแล้ว
เทให้หน่อย
เราก็กินเลย
แม่หนูหั่นกิน
เป็นการ คั้นครั้งแรกเลยนะครับ
ไม่ออกไม่ออก
คั้นครั้งแรกเลยเดี๋ยวให้พ่อเขาชิมก่อน ผมมาเลยครับเจิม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 เครื่องด้วยแล้วเจิมเจิมกล้องใหม่นะครับวันนี้ฉลองกล้องใหม่ด้วยนะ
มันคือมันเริ่มเพิ่มมากเลยใช่ไหม
โอ้วันนี้ไปทุบตังหากฐิน
ฉลองกล้องใหม่ด้วย
เอามา
ได้แปดสิบเอ็ดบาท
ก็เดี๋ยวคอยติดตามกันครับ
อืม
ผู้ใหญ่เหยียบ
รอบเดียวจบเลย
ทะเลาะขาแตกเลย
เกลี้ยงเลยครับ รอบเดียวไม่เหลือเลย
ผู้ใหญ่นะนะเหยียบเด็ก
มา
แย่งตังกันอ่ะ
มามามา
นะครับ
อืม
หนูหั่นให้ไหม
รอบเดียวครับ ไม่ต้องมีซ้ำแล้ว
นี่นี่
รอบเดียว
ก็โอเคนะครับแห้งเป็นผงเลย
โอ้โห สุดยอดเลย
โอเคครับ นี่
อืม
เราคั้นไปแค่ไม่กี่ท่อนเองนะครับพอก่อน
ครับหมดแล้วก็มาใหม่นะ
นะครับ เดี๋ยว
สามคนกินให้หมดนะ
แหม ดูน้ำอ้อยกันปึ๊บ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 
เรามาของหั่น
อืม
ได้
โอ้สายลายเยอะยังเยอะอยู่นะครับ
มีเยอะมีเยอะ
อันนี้ไม่คืออะไร มา
โหยัง
ก็ท่านใดสนใจนะครับก็ สั่งน้ำอ้อยนะครับช่วงนี้หน้ากฐินเนาะออกสั่งลงทานได้นะครับ วันนี้ก็มีออเดอร์นะเข้ามานะครับสั่งกันมานะครับก็ ขายด้วยนะครับทำบุญกันด้วยนะครับ อ่า เรียบร้อยครับ
มา
เดี๋ยวไปให้พ่อพ่อแกชิมก่อนคนแรก <laughs> ไปไปตามกัน
ส่องทั้งนี้เลย
ได้พันสามอ่ะ พันสาม พันสามร้อยซีซี
อืม
ก็เท่ากับว่าอ้อยสองโลโลหนึ่งก็เท่าไหร่หกร้อยห้าสิบ
ไง
สุดยอดครับ อ่า เดี๋ยวให้
เดี๋ยวเอาแก้วมาให้พ่อชิมก่อน
อามา
เอาแล้วไอ้ชุดชุดชุดที่ซื้อมาชุดที่แล้ว
เดี๋ยวให้พ่อให้พ่อแกชิมก่อนครับคนแรก
นี่มันไม่
ชิมแบบไม่ใส่น้ำแข็งนะ
อ๋อ
อ่า
อันใหญ่ๆไหมลูก มันไม่คมจนหนูต้องใหญ่
ลืมไปว่ามีอันนั้นด้วย แบบเนี้ย
มีอะไรมีอะไร
แบบเนี้ย แบบเนี้ย
แล้วอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ไหน
ต้องหั่นชิ้นหนาแล้วก็
ไม่รู้
หวาน
หันเพลงกินอ่ะ
อร่อย ให้พรด้วยให้พรยังให้พรยังให้พรด้วยให้พรด้วย
มากินน้ำจิ้มด้วยกัน
<laughs> ให้พรก่อน ให้พรหน่อยให้พรหน่อย
เนี่ยน้ำอ้อยแท้
เออ
อ่ามีแต่ความเจริญรุ่งเรืองอย่างเดียวแหละ
สาธุสาธุร่ำรวยร่ำรวยสาธุ
อ่า
<laughs> ได้พรแล้วได้พรแล้วเดี๋ยวลุยกันครับกับน้ำอ้อยลุงโจ๊กสาขาสองนะครับท่านใดเจอก็ทักทายกันมาได้และก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะครับน้ำอ้อยลุงโจ๊กน้ำอ้อยแห่งความสุขน้ำอ้อยที่มีค่ามากกว่าคำว่าน้ำอ้อยครับ
ไม่แล้วพ่อไม่
โอ้ my god ทำขวัญได้แบบทำขวัญได้แบบได้แบบอย่างซูม
ไม่ไม่แล้วไม่แล้วไม่ไม่ต้องแล้วไม่ต้อง เขากินแค่นี้นะครับ
ไม่ใช่ขีดใหญ่ด้วยนะเอาไหม
ไม่มี